ได้
จัสมิน ว้า หนาวไหมลูก น้ำเย็นมากเลยนะ น้ำเย็นไหมพ่อ
มีลมนะอย่างนี้นะหนาวมากเลย
เออ มันมีลม
โอ้จะเป็นครับ
แล้วแดดก็ออกแหละ เล่นเลยแล้วหนาวก็ค่อยไปเปลี่ยนชุดมีชุดอยู่หรอก มีผ้าห่ออยู่ <laughs>
เอาไปดูเลย น่าจะเอาของเล่นมานะมันอยู่ในถุงนั้น
ก็ใช่ไง หนูบอกอยู่สงสัยป๊าป๊าไม่ได้ยิน แล้วหนูก็ลืมอีก พี่จัง ลองวิ่งลงไปสิ เนี่ยวิ่งลงไปไม่ต้องไปไกลมากนะลูกค่อยๆไป มันไปได้ไกลเลย นุ่นไปเดินใกล้ๆพ่อนุ่น จัสมินไปเดินทางพ่อ นี่พาไปสิ ว่า
ผมขึ้นไปเลยมาอยู่ที่นี่ก็พอแล้ว
ถ้าเอาของเล่นมานี่สบายเลย ปล่อยให้นั่งเล่น
อ๋อ
ไม่ได้ถอดแพมเพิร์สนั่นน่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวบอกแค่นั้นทอมนะ
ถอดแพมเพิร์สไหม
เอาแฟนเพชรมาไหม
เนี่ยเอามาแต่ไม่ได้ถอดให้เขาไง
เอามาอีกไหม
เอามา ถึงไม่เอามาก็ใส่ไม่ได้แล้วเปียกแล้วต้องถอด
อ๋อ อยากแล้วมั้ง
เปียกแล้ว ถอดให้หน่อยมันหนักนั่นน่ะ ถอดข้างๆ เลย
Vi kan, vi går upp och tar bort den.
นะเอาเอามือล้วงเข้าไปอ่ะ แต่หนูเอาไปทิ้งเอง เอามือล้วงเข้าไปที่ขามันแล้วก็ถอดออก ถอดได้ไม่ต้องถอดเสื้อผ้าออกนั่นน่ะ พี่จังวิ่ง วิ่งไปทางนู้น เห็นไหมเห็นเขาเล่นไหมน่ะ เอ้ยหนาว เออ
อ๋อเสียหนาวอยู่ เอาแล้ว เอาแล้ว
เอ้ยหนาวก็ขึ้น
มามาตัวสั่นแล้วนะ
หนาวก็ขึ้นมันก็เป็นอย่างที่ทางปกติ ถอดแล้วค่อยไปใส่ใหม่ค่ะลูก
เด็กไม่ใส่
แล้วค่อยก็ใส่ใหม่ ลงลงน้ำ <laughs>
Kom! Kom här, kom här, kom!
เจ็บเจ็บเจ็บไอ้ที่เท้าเจ็บเจ็บเจ็บ
Kom i vattnet.
โอ้ ว้า
Lass.
โอ้ จะมีหนาวไหม ว้าฮ่า สนุกไหมลูก <laughs> หนาว ลมแรงหนาว ใช่ไหม โอ้ ตุ๊กตาอย่าวิ่งน้ำใส่แม่นะลูก จะเปียกแม่ไม่ได้ถอดรองเท้า เนี่ยไม่ทำน้องไม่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 โยนแรงนะลูกเดี๋ยวเปียกเดี๋ยวเปียกถึงหัวมันหนาว อ๋อเก่งมากเลยค่อยๆเล่น ก่อกองทรายดิทำเป็นกองทรายเอาทรายมาตักเป็นก้อนกองกอง หนาวหนาวไหมตุ๊ตัง หนาวไหมครับ
Det kommer bli bra om solen kommer fram.
โอเคเลยนะ
Och den avnät สบายแล้ว
มันมันมัน อ่ะฮะเมฆมันเยอะไง
Ja.
หาปลาหาปลา
Ja.
หาปลา ไปเดินไปได้น่ะมันไม่ลึกลูก แต่ต้องเดินใกล้ๆพ่อ
Där.
เดินใกล้ๆพ่อให้พ่อจับ มันไม่ลึกไปได้ พี่ตังนั่ง พี่ตังกระโดดว่ายสิ ว้า หนาว หนาว <laughs> พี่ตังหนาว <laughs> หนาวเปียก แม่
Tillbaka hit, det är varmare här.
หนาวไหม ไม่หนาว โอ้นุ่นเรือเรือเล็กๆเห็นไหม เรือเล็กๆอันนู้นอะไรสตอนนะ
Här. Kom här istället, här är det varmare.
เมืองโอ้ยฝั่งน้องเป็นเมือง โอ้
Är det kallt?
เนี่ยมันไม่หนาวหรอกมันหนาวแหละแต่มันไม่หยุดเล่นง่ายๆหรอกเด็กอ่ะ
เดี๋ยวก็ป่วยอีก
มันก็ต้องเล่นป่ะนานๆทีได้เล่น
Ja. Jasmine, kom här då. På den här sidan.
เออมันไม่ลึกมากเล่นทางนี้ก็ได้ลูกที่ไม่ลึกมากจะได้ไม่ต้อง
Det är varmare vatten också.
อันตราย จะได้ไม่ต้องแบบคอยดูมาก
น้ำอุ่นกว่าด้วย
เออ น้ำไม่เยอะมันก็อุ่น <laughs> ว้า
Glass.
พี่ตังว่ายดินเหรอนั่นน่ะ
Glass, glass.
เด้อ <laughs> ใจเป็นชิมาแล้วชิมา ไปชิมา <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จันมินชิมมา
Glass. Glass.
พอมีคนไปเดินเข้าป่าแล้ว <laughs> นู่นชายหาดแก้ผ้า ป้าป้าไปชายหาดแก้ผ้า เดินไปโชว์กันอยู่สองคน ชิมมาเหรอ
Är det en groda?
<laughs> เป็นกบ
Ska vi gå, ska vi gå upp och fika lite?
<laughs>
Va?
แหน่ <laughs> ดูท่าแหน่ซะก่อน
Vad sandlar?
เดี๋ยวไปเอาผ้าคนละผืนห่อตัว
Hör du, fryser du någonting? Är det kallt? Inte kallt, okej. Kom då. Den här vägen.
ตุนตามมาเล่นฝั่งนี้ก็ได้เลิกไม่ต้องไปไอ้ที่มันลึกๆมาก ถ้าไปที่ลึกๆน้ำมันหนาว ไป
Där. Där. Där.
เฮ้ย ลมมาก็เย็นอยู่
Ja. Ja, Jasmin, kom hit. Här är det varmt. Här är vattnet varmt. Ja. Här är det varmare.
<laughs>
Där. Där. Där.
ชิมมา ว้า ทรายเต็มเสื้อผ้า <laughs> ดูด <laughs> หนาวใช่ไหมพ่อ
Ja,ยิ่งหนาวนะถ้าเปียก
<laughs>
จะมีความรู้สึกมันอยู่ในน้ำจะอุ่นกว่า
เอาผ้ามาเอาแพมเพิร์สมาอยู่ ค่อยเดินขึ้นไปเอาก็ได้ไอ้ทิชชู่เปียกอยู่บนรถ จัสมิน I say hello bye bye จุ๊บจุ๊บ สวัสดีค่ะ <laughs>